สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่ในช่องมาสเตอร์เกม Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนบั๊ก Roblox นะครับ แบบแกล้ง Roblox นะ นั่นแหละ ใครอยากชมผมแล้วไปดูกันเลยครับ แบบไหนก็ได้ครับเลื่อนลงไปข้างล่างแล้วไปเซิร์ฟเวอร์นะ แต่ต้องแต่คุณต้องไปสร้างเซิร์ฟเวอร์ก่อนหรือว่า หรือว่าคุณสร้างเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วนะ โอเคเราก็กดเข้าไปนะ ปุ๊บเรากดเข้าไปปุ๊บ อ่ะรอก่อน เดี๋ยวรอก่อนนะทุกคน ก็จะมันก็จะเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมทุกคน แล้วก็เรารีบกดสร้างเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก่อนที่มันจะ reset เอ้ยนี่ไหมเห็นไหมอันนี้ผมไปแล้วนะทุกคน อะไรทุกคนลองตั้งชื่อดิ สมมติผมตั้งชื่อมั่วๆเลยนะ แล้วก็กดอันนี้โน้ตน้องไปเลยนะ เห็นไหมทุกคน เนี่ยมันขึ้นอย่างเงี้ยทุกคนใช่ไหม <laughs> คือแบบคุณสร้างไปแล้วนี่ไงผมสร้างไปแล้ว โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบาย